นี่คือนกกระเรียนพันธุ์ไทย นกบินได้ที่สูงที่สุดในโลก เราเคยเห็นอยู่ทั่วไปในเขตประเทศพม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม และประเทศไทย จากจำนวนนับหมื่นๆตัวในอดีต ก็ค่อยๆลดน้อยลงเรื่อยๆ มีรายงานการพบเห็นก็มีเป็นครั้งคราวเท่านั้น เช่น ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีคนพบที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายจำนวนฝูงเล็กๆ ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด พบที่พิษณุโลก และที่สระบุรี ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด พบอีกสี่ตัวที่จังหวัดปทุมธานีในกลุ่มนี้หนึ่งตัวถูกยิงตาย ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีคนพบลูกนกกระเรียนสองตัวในเขตติดต่อชายแดนเขมรจังหวัดสุรินทร์ตัวหนึ่งอดีตเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้นำไปเลี้ยงไว้ที่จังหวัดแพร่และได้ตายลงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนอีกตัวนั้นไม่มีบันทึกไว้ เท่ากับว่านกกระเรียนพันธุ์ไทยได้สูญพันธุ์จากธรรมชาติของประเทศไทยแล้วอย่างสิ้นเชิง แต่แล้วด้วยความมานะพยายามของคนหลายๆกลุ่ม ก็สามารถทำให้นกกระเรียนพันธุ์ไทย เกิดขึ้นใหม่ได้อีกครั้ง ทั้งที่สวนสัตว์นครราชสีมาที่พระตำหนักจิตรดารโหฐาน โดยเฉพาะสถานที่หลังเราได้เห็นลูกนกกระเรียนพันธุ์ไทยส่งเลี้ยงเกิดขึ้นถึงสองตัว ส่วนอีกตัวที่เกิดขึ้นที่เดียวกันแต่ไม่มีโอกาสได้เห็นการเกิดนั้นได้เดินทางไปอยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมา การเดินทางของลูกนกตัวนี้จะส่งผลอย่างไรกับเผ่าพันธุ์ของนกกระเรียนพันธุ์ไทยในประเทศนี้ เรา จะตามรอยการเดินทางของลูกนกตัวนี้เพื่อหาคำตอบไปด้วยกัน นี่คือภาพของลูกนกอีกตัวที่เกิดจากคุณกระเรียน นกกระเรียนส่งเลี้ยงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แต่เมื่อเกิดมาแล้ว ลูกนกไม่ได้อยู่ร่วมกับครอบครัวที่พระตำหนักจิตรดารโหฐานเหมือนอีกสองตัวที่เกิดก่อน คือคุณขุนแผนและคุณขวด เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้กับสวนสัตว์นครราชสีมา ลูกนกตัวนี้มีชื่อว่า คุณชาย
พี่ที่ในวังชื่อพี่ทิวาพงศ์วรรณโกสิทธิ์พี่กุ้งครับเป็นคนตั้งชื่อให้คุณชายเพราะว่าระยะหลังต่อมานี่คือคือเราดูแล้วว่าเป็นตัวผู้แน่นอนก็คือให้เกียรติเขาสักนิดนึงครับผมจริงๆทุกตัวทุกตัวเราจะมีชื่อมีรหัสเรียกส่วนใหญ่แล้วเราจะเรียกตามรหัสอย่างอย่างเช่นระยะแรกเราเรียก A B C D อะไรก็ว่ากันไปพอต่อมาเราเรามาเรียกตัวที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรอย่างเงี้ยหรือบางตัวที่มีลักษณะพิเศษเช่นตัวเตี้ยกับเขาเราก็เรียกว่าเตี้ย ตัวที่ขาบิด เราก็เรียกว่าไอ้ขาบิด ตัวปากเบี้ยว ก็เรียกปากเบี้ยวนะฮะคือคือถ้ามีลักษณะพิเศษไปอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าถ้าถ้าปกติเราอาจจะเรียกตามหมายเลขครับ
คุณชายมาอยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมาได้สามปีแล้ว โดยอยู่ร่วมกับนกกระเรียนพันธุ์ไทยนับร้อยตัว แต่ละตัวจะมีที่อยู่เป็นสัดส่วนชัดเจน และจนถึงตอนนี้คุณชายก็มีคู่ เหมือนกับพี่น้องอย่างคุณขุนแผน และคุณขวดแล้วด้วย
จะเลี้ยงค่อนข้างจะจะง่ายกว่าจริงๆแล้วเราเราหวังกันไว้อีกช็อตนึงด้วยซ้ำไปว่าน่าจะถ้าเลี้ยงแล้วให้เกิดความเชื่องขึ้นมา พระองค์ท่านประสงค์ว่าจะนำกลับไปเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดยกตัวอย่างอย่างไปอาจจะไปลักษณะของ เอ่อนก กระทุงหรือว่านกกาบบัวที่เดินอยู่หน้าตำหนักเอ่อเราเราหวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าพอไม่ได้เอาไปนกอยู่ที่นี่ เนื่องจากว่าพิสูจน์เพศได้เร็วพอพิสูจน์เพศได้เร็วเราก็จับคู่จับคู่ได้เร็วครับ
ชีวิตคู่ของคุณชายกับคู่ที่นี่ อยู่ในการดูแลของคณะทำงานเป็นอย่างดี ทั้งในเรื่องของอาหาร สภาพแวดล้อม ที่อยู่อาศัย
สภาพในพื้นที่ของห้องหรือที่เราจำลองมาให้ใกล้เคียงกับธรรมชาตินั้นจริงๆแล้วเราเราจัดการได้บางส่วนบางส่วนเราเราเราจัดการไม่ได้ก็พยายามจะจัดการอย่างเช่นเอ่อเขาเป็นนกน้ำอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกหนักขนาดไหนเนี่ยสมบูรณ์จริงๆฝนตกมาก็ไม่เปียกตัวเขามากนะเปียกแต่เฉพาะผิวนอก จะมีบางส่วนอย่างที่เราบอกว่ามีเศษวัสดุเศษกิ่งไม้หรือตัดแต่งกิ่งไม้มันจะต้องเอาไว้ที่ในนั้นด้วยเพื่อ บางส่วนก็ย่อยสลายไปเป็น ไปเป็นธาตุอาหารสำหรับพืชต้นอื่นต่อไปหรือบางส่วนก็เกิดปลวกเกิด ด้วงเกิดหนอนขึ้นมาก็เป็นอาหารของเขา เราเอาเอาเอาวัชพืชเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ภายในห้อง
เราได้เห็นลักษณะการหาอาหารกินของคุณชาย ที่ไม่ได้จิกกินอย่างเดียว แต่ว่ามีลักษณะเหมือนการล่าเหยื่อทำให้สลบ จากนั้นก็จะให้ตัวเมียกินก่อน พฤติกรรมการให้เกียรติแบบนี้ คุณวันชัยสวาสุ ผู้เลี้ยงดูนกกระเรียนมาตั้งแต่แรก ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า เป็นลักษณะพิเศษที่มีเฉพาะกับนกกระเรียนพันธุ์ไทยเท่านั้น การดูแลคุณชายและนกกระเรียนอีกเป็นจำนวนนับร้อยตัว ของที่สวนสัตว์นครราชสีมานั้นจะมีเจ้าหน้าที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาตั้งแต่เริ่มโครงการ
ยังครับคือเรารู้ว่าเออมาตรงนี้เราก็ มีการเปิด เปิด เปิด
การทำงานของ เจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานของสวนสัตว์นครราชสีมานั้นก็ส่วนรวมแล้ว มักจะเป็นลูกชาวไร่ชาวนากันทั้งนั้นคือก็ก็ใจรักทั้งหมด ต้องบอกว่าทุกคนก็ไม่ไม่ไม่มีความรู้อะไรกันมากนักโดยเฉพาะนกกระเรียนแล้วไม่มีทฤษฎีไม่มีประวัติมาก่อนไม่มีเอกสารต่างๆมาก่อนเลยนะเราใช้พื้นฐานของการเลี้ยงสัตว์โดยทั่วไปก่อนฉะนั้นคนที่มาเลี้ยงสัตว์ ก็จะต้องแยกอีกสองอย่างคือถ้าเลี้ยงสัตว์จะต้องเลี้ยงสัตว์ปีกให้ได้ดีก่อนถ้าคนที่เลี้ยงสัตว์ปีกได้ดีที่สุดตอนนั้นชื่อพี่จำนงสุรพัฒน์ก็ก็ได้ให้มาเลี้ยงนกกระเรียนพันธุ์ไทยซึ่งนกกระเรียนพันธุ์ไทยตอนนั้นก็มีคนเอามาให้รู้สึกจะปีแรกน่าจะสองสามตัวก็ก็ก็ต้องประคบประหงมกันตั้งแต่แรกต้องดูว่าจะกินอะไรจะขี้ยังไงเราเราเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยเอออัตราการเจริญเติบโตเป็นยังไง เราไม่รู้เราก็มีการวัดประจำทุกสัปดาห์ว่า นิ้วเท้าณวันนี้ณสัปดาห์นี้ยาวไปเท่าไหร่ช่วงขาล่าง ท่อนล่าง ยาวเพิ่มเท่าไหร่ท่อนท่อนบนยาวเพิ่มเท่าไหร่และโดยสำคัญคือการงอกของขนปีก เราศึกษาการเจริญเติบโตระยะแรกเนี่ยเรานับขนปีกเลยว่าขนปีกวันนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพิ่มเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นั้นน้ำหนักก็เป็นส่วนสำคัญปริมาณอาหารชนิดอาหารทุกอย่างเราศึกษาควบคู่กันทั้งหมด
นกตัวเนี้ยเป็นนกที่มาจากป่าแล้วก็มีการจับคู่ผสมกันแล้วก็มีลูกซึ่ง
และคนเหล่านี้ก็คือทีมงานที่มีส่วนในการเลี้ยงนกกระเรียนพันธุ์ไทยของที่นี่ คุณสามารถกำลังฤทธิ์เคยเป็นผู้ช่วยวิจัยในโครงการวิจัยให้กับสวนสัตว์หลายโครงการ ตอนนี้คุณสามารถดูแลนกกระเรียนเป็นหลัก และถือว่า
ตรงนี้นะครับก็เป็น
เป็นคนที่รู้
ศูนย์เพาะขยายพันธุ์นกกระเรียนพันธุ์ไทย
และเข้าใจนกกระเรียนได้ดีคนหนึ่งของทีมนี้เลยทีเดียว
ของสวนสัตว์ นครราชสีมาครับซึ่งซึ่งส่วนนี้คือเป็นส่วนที่ มีการเพาะขยายพันธุ์ของ นกที่ เตรียมเข้าโครงการ
ส่วนคนนี้คุณเสน่ห์รวมดอน เลี้ยงนกกระเรียนมาตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงตอนนี้ เป็นหนึ่งในทีมที่เคยเข้าไปดำเนินการผสมเทียมนก ที่พระตำหนักจิตรดารโหฐานด้วย
คนที่เลี้ยงมากับเราแล้วก็ไปไหนไปด้วยกันค่อนข้างนานอยู่ด้วยกันนานแล้วก็อยู่ได้ตลอดนะคนนี้ชื่อเล่นชื่อหน่อง ชื่อจริงชื่อชำนาญซึ่งเกษมเอ่อเคยเคยทำงานอยู่สนามแล้วก็คัดเลือกขึ้นมา เลี้ยง สัตว์ปีกพอสัตว์ปีกระยะหนึ่งก็ก็ปรับเข้ามาเลี้ยงนกกระเรียนตอนนั้นก็เลี้ยงควบคู่กันกับพี่จำนงแล้วก็แล้วก็เราสามคนเลี้ยงสลับสับเปลี่ยนกันอยู่นี่ชำนาญชำนาญก็อยู่ตั้งแปดปีทีมยังมีอีกส่วนหนึ่งสำนักอนุรักษ์วิจัย ยังมีส่วนที่ใช้เรื่องของเสียง อย่างที่เคยเรียนว่านกกระเรียนยากมากที่จะที่จะจำแนกเพศได้โดยเร็วว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียจริงๆแล้ว มีอีกหลายวิธีซึ่งซึ่งจะสามารถรู้เพศได้อย่างเช่นการเจาะเลือด เราไม่ประสงค์ที่จะเจาะเลือดเราหวังไปว่าถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสจับสัตว์ได้เจาะเลือดผมยกผมยกตัวอย่างให้ฟังณณวันนั้นเราคิดกันไปแล้วว่าสมมุติว่าเราปล่อยนกได้จริง นกอยู่ในธรรมชาติได้จริงนกบินอยู่ เราจะรู้ได้ยังไงว่านกตัวนั้นตัวผู้หรือตัวเมีย โครงการฟังเสียงนกจึงเกิดขึ้นมาก็มีทีมงานจากสำนักอนุรักษ์วิจัยมาวชิรดลแผงปัญญาชื่อเล่นชื่อเจ๊กเนาะก็ช่วยงานได้หลายอย่าง
นะครับตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกราฟที่ที่เราได้ไปเก็บตัวอย่างเสียงมา แล้วก็มาทำการนำเสียงเนี่ยเข้าไปโปรแกรม Laravel เพื่อเอาเสียงเนี่ยออกมาเป็นรูปในรูปแบบของกราฟ ส่วนเสียงเสียงของตัวนกที่ร้องนะครับเพศเมียตรงนี้ครับหมายเลขยี่สิบเนี่ย ส่วนตัวนี้พวกนี้จะเป็นเสียง เสียงรอบข้างเสียงของอย่างอื่นที่เข้ามาในในเครื่องบันทึกเสียงนะครับ
ความเป็นทีมมันมันมันใหญ่มากจริงๆแล้วคือเราอยู่เราอยู่เบื้องหน้าอย่างอย่างเดียวไม่ได้อยู่เบื้องหลังทุกคนมีความสำคัญเหมือนกันหมดมีทั้งทีมบำรุงสัตว์มีทั้งทีมวิจัยมีทั้งทีมสัตวแพทย์ยังมีอีกอีกหลายทีม
จากจุดเริ่มที่ข้อมูลเกี่ยวกับนกกระเรียนพันธุ์ไทยแทบไม่มีให้ศึกษาก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ในการสังเกตพฤติกรรมค่อยๆสะสมความรู้จนสามารถเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์นกชนิดนี้ได้ในที่สุดแล้ว จุดหมายต่อไปของทีมงานนั้นได้เริ่มเกิดขึ้น เมื่อคุณชาย มาอยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมาแห่งนี้นั่นเอง
การที่เรามีคุณชายเข้ามาอยู่ในในสวนสัตว์เหล่านี้ก็จะทำให้เราเพิ่มเขาเรียกเพิ่ม สายเลือดอีกหนึ่งสายพันธุ์เนื่องจากว่าเป็นที่ทราบว่าตัวผู้พ่อของคุณชายไม่ใช่ตัวผู้สายที่เราเคยได้รับบริจาคมาก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะมามาจากที่ไหนแต่สายเลือดนั้นเป็นสายเลือดใหม่แน่นอน กลุ่มของเรานั้นเราแยกออกได้ประมาณ สี่สายเลือดพอเราได้ตัวนี้มาก็จะเป็นห้าสายพันธุ์ห้า ห้าสายพันธุ์เนี้ยก็จะลดการ อินบรีดไปได้มากขึ้นคำว่าอินบรีดคือการเลือดชิด เลือดชิดคือถ้าเรามีประชากรตั้งต้นไม่มากพอไปถึงระยะหนึ่งระดับหนึ่งเนี่ยแม้เราจะโยกย้ายสลับสายพันธุ์กันยังไง สลับมาสลับไปเนี่ยก็ทำให้โอกาสเกิดเลือดชิดก็เกิดมีขึ้น ก็จะทำให้โอกาสสัตว์ที่จะอ่อนแอก็มีมากขึ้นเหมือนกันนั้นถ้าได้เพิ่มเพิ่มมาอีกหนึ่งสายพันธุ์เราก็จะได้สายที่กว้างขึ้น ในที่สุดก็ก็คุยกันอย่างวงใหญ่วงกว้างว่าเอ๊ะน่าทำได้นะ พอน่าทำได้ก็เกิดการเขียนโครงการโครงการวิจัยขึ้นมา เอ่อจากที่จากที่เราได้คุณชายมาแล้ว เอาคุณชายเป็นเป็นตัวตั้งตัวนำสำหรับการ present ด้วยว่าเราสามารถทำได้สำเร็จถึงขนาดนี้แล้ว และปัจจุบันท่านประธานมาให้ไว้ที่โคราชแล้วก็ก็ก็เริ่มต้นขึ้นมา
การเริ่มต้นที่ว่าคือ การเริ่มของโครงการปล่อยนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาตินั่นเอง และเมื่อมาถึงจุดนี้ได้ ความร่วมมือจากหลายฝ่ายก็มีมากขึ้น อีกหนึ่งคนสำคัญที่มีส่วนเข้ามาช่วยในงานนี้ด้วยก็คือ ดอกเตอร์บริพัตร สิริอรุณรัตน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์วิจัยและการศึกษา ที่ได้เข้ามาร่วมโครงการ พร้อมกับเชื่อมทีมงาน กับบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญมากในวงการนกกระเรียนระดับโลก คุณจอร์จ อาชิบาล
There is no one quite like George Archibald. Mild-mannered and modest, he has nevertheless risked his own life for those of cranes. He has fought to protect natural habitats in the D M Z between North and South Korea, Afghanistan, Russia, and Cuba. He has walked into the centers of government and in the path of the impending extinction of the fifteen existing crane species worldwide.
ความสัมพันธ์ของเรากับ ไอ ซี เอฟ นะครับหรือมูลนิธินกกระเรียนสากลนะครับชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า International Crane Foundation เป็น เอ็น จี โอ เป็นหน่วยงานอนุรักษ์เอกชน ซึ่งตั้งขึ้นมานะครับโดยคนสองคนนะครับคือดรจอร์จอาร์ชิบาลกับรอนซูอีนะครับซึ่งสองคนเนี่ยเป็นนิสิตปริญญาเอกนะครับที่มหาวิทยาลัยคอร์เนลที่แลบปักษีวิทยาซึ่งดังที่สุดในโลกนะครับ ปรากฏว่ามูลนิธินี้เป็นมูลนิธิเดียวในโลกที่ทำการศึกษาและอนุรักษ์นกกระเรียนทั้ง สิบห้า ชนิด ทั่วโลกเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งของโลกนะครับซึ่งทำงานวิจัยนกกระเรียนมาตั้งแต่ประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ ดรจอร์จก็ยังแข็งแรงนะครับอายุท่านก็เหยียบๆแปดสิบแล้วนะครับก็ยังมีความ active fit ที่อยากจะเข้ามาช่วยเพราะว่าเขาทราบว่าประเทศไทยกำลังจะทำงานนี้ ท่านมาดูที่สถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำที่บางพระที่ชลบุรีท่านไปเยี่ยมโครงการเราที่โคราชท่านไปเยี่ยมไซต์ที่จะปล่อยนะครับ เป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ที่ ถือว่าเป็นฮีโร่ของพวกเรานะครับน่าประทับใจมาก เป็นโชคดีของประเทศไทยนะครับที่เราได้ รับความรู้และประสบการณ์จากดรจอร์จฟรีๆนะครับเราแค่ดูแลท่านเรื่องแค่ที่พักเรื่องแค่อาหารนะครับเราไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องบินให้ท่านเลยท่าน เรียกว่าจิตอาสาที่จะมาช่วยด้วยใจจริง
สิ่งที่ท่านแนะนำเลยท่านท่านให้เตรียมใจไม่ใช่ว่าเตรียม ใจว่านกจะต้องไปจากเราแน่เนี่ยนะจะต้องออกอย่างแน่เตรียมใจสำหรับการสูญเสียไว้เลยเพราะ ที่อเมริกาบางทีเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปจากการปล่อยนกแต่ละครั้งบางครั้งล้มเหลวทั้งหมดเลยคือนกตายหมดเลย บางประเทศที่ทำก็มีเป็นศูนย์ก็คือให้ให้เราเตรียมใจไว้แล้วแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าต่อไปเนี้ยนกกระเรียนพันธุ์ไทยไม่ใช่สมบัติของสวนสัตว์นครราชสีมาไม่ใช่สมบัติขององค์การสวนสัตว์ ไม่ใช่สมบัติของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่สมบัติของประเทศไทยมันจะต้องเป็นสมบัติของโลกไปแล้ว ทางทีมสวนสัตว์นครราชสีมาก็เบื้องต้นก็เพาะมาได้แล้วเอ่อขั้น step ต่อไปขั้นตอนต่อไปหมอบริพัตรเป็นผู้ผลักดันให้ให้เกิดอันนี้ขึ้นมาเพราะแล้วก็ ให้อาจารย์จอร์จเป็นที่ปรึกษาแล้วเราก็ทำงานชิ้นนี้ด้วยกันหนึ่ง
ก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่ เราไปดูเรื่อง นกกันที่ ศูนย์เพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับที่ทั้งบางพระแล้วก็ที่โคราชด้วยนะครับอาจารย์จอร์จก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการยกตัวอย่างว่าสิ่งที่พวกเราทำอยู่เนี่ยมันดีหรือยังนะครับมันมีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่าที่จะทำให้ลูกนกอาจจะสูญหายตายไปแม้กระทั่งอย่างเช่นการให้นกกระเรียนกินปลาทะเล จะมีผลกับสุขภาพนกหรือเปล่าเพราะปกติแล้วเนี่ยนกกระเรียนจะกินปลาน้ำจืดนะครับแต่ว่าการหาปลาน้ำจืดตลอดปีเพื่อจะมาเลี้ยงนกร้อยกว่าตัวในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะทำลำบากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการปรับสูตรอาหารหรือแม้กระทั่งอาหารสำเร็จรูปที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับว่าเราจะปรับอย่างไรให้ตรงกับ วงรอบชีวิตของนกช่วงที่นกไม่ทำรังวางไข่จะต้องเป็นสูตรหนึ่งนะช่วงที่ทำรังวางไข่เลี้ยงลูกจะต้องเป็นอีกสูตรหนึ่ง
สิ่งที่ท่านช่วยคิดช่วยทำก็คือ กระบวนการวิธีการซึ่ง ปรับเปลี่ยนหรือ ไม่ได้ใช้อย่างของนกกระเรียนสายพันธุ์อื่นรวมทั้งช่วยเขียนช่วยดูแลช่วยเอ่อเรื่องการขอทุนของบประมาณจากสภาวิจัยแห่งชาตินั้นซึ่งซึ่ง การต้องไปตอบ คำถามของกรรมาธิการว่าปล่อยนกหนึ่งตัวต้องใช้เงินเป็นสิบสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็ท่านผู้อำนวยการโสพลก็ต้องเข้าไปต้องเข้าไปชี้แจงเองอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันซึ่งเราก็มีข้อมูลเราเอามีหลักฐานว่า วิธีการที่จะทำอย่างเงี้ยเราต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวค่อนข้างนานช่วงแรกที่เราขอกันก็คือขอแค่ห้าปี อ่าก็ก็ก็ท่านก็เป็นช่วยช่วยดูแลช่วยช่วยผลักดันเรื่องนี้
หลายคนอาจจะถามว่าแล้วผมแล้วหนูแล้วฉันจะช่วยยังไงล่ะนะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับที่ทำได้ทันทีเนี่ยก็คือให้ความรู้กับตัวเองกับญาติกับลูกหลานกับคุณพ่อคุณแม่นะครับว่านกกระเรียนสำคัญอย่างไรทำไมเราถึงต้องมาอนุรักษ์นกกระเรียน คนที่สามารถจะให้ความรู้ได้ก็ช่วยกันหาความรู้และกระจายความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนที่อยากจะมาช่วยโครงการจริงๆเนี่ยก็คงมีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่มีความเชี่ยวชาญด้านการศึกษาท่านที่เชี่ยวชาญด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์การโฆษณาเราอยากจะให้ท่านมาช่วยเราคิดนะครับว่าการที่จะทำโครงการอนุรักษ์สัตว์ชนิดหนึ่งให้สำเร็จเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้เวลาแค่ห้าปีสิบปี มันควรจะต้องทำไปอีกนะครับสิบปียี่สิบปีสามสิบปีจนกระทั่งวันหนึ่งเราบอกว่านกกระเรียนไม่สูญพันธุ์แล้วนะ เราก็จะพอแล้วเราก็จะไปอนุรักษ์สัตว์ชนิดอื่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพื้นที่ในการ ทุกท่านจะมีส่วนร่วมเนี่ยมีนะครับในการลงไปช่วยที่บุรีรัมย์นะครับลงพาคณะไปเยี่ยมนกไปเยี่ยมชาวบ้านนะครับไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับไป คุยกับ ภาคส่วนต่างๆทั้งธุรกิจทั้งการเมืองท้องถิ่นช่วยกันนะครับใครมีศักยภาพตรงไหนขอให้ แจ้งพวกเรามานะครับเรายินดีที่จะ มี พันธมิตรมีแนวร่วมนะครับที่จะช่วยกันอนุรักษ์นก กระเรียนไทยนะครับซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนที่เราคิดว่ามีความสำคัญมากๆ
ต้องถือว่านโยบายสำคัญขององค์การสวนสัตว์เรา สัตว์ทุกตัวทุกชนิด ที่ อยู่ในมือขององค์การสวนสัตว์เราจะต้องพยายามศึกษาเราจะต้องพยายามใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนอกจากมาโชว์ให้ประชาชนได้ศึกษารู้แล้วจุดสำคัญคือต้องนำกลับคืนสู่ธรรมชาติด้วย
ในความคิดผมก็รู้สึกว่าดีนะฮะเพราะว่า อย่างน้อยเราก็ยัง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 ได้เห็น ยังได้เห็นสัตว์ที่ ที่เราเราคุ้นเคยนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นเป็นที่ว่าที่ท่านทรงเลี้ยงเอาไว้นะฮะที่ท่านทรงเลี้ยงเอาไว้เนี่ยสามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์เพื่อที่ให้ทางสวนสัตว์เนี่ยเอาพันธุ์ของรุ่นต่อๆไป นำกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ก็อยากจะให้หลาย ๆ หน่วยงานนะฮะไม่ใช่เฉพาะในสวนจิตเรานะฮะหลาย ๆ หน่วยงานช่วยกันส่งเสริมให้ให้มีการเพาะและขยายพันธุ์ให้ไปเยอะ ๆ ให้คนรุ่นหลังเราให้รู้จักนะฮะโดยเฉพาะลูกหลานเรานี่ผมเชื่อว่าเด็ก ๆ ไม่รู้จักของนกกระเรียนคืออะไรนะตัวใหญ่แค่ไหนไม่รู้หรอกครับ แล้วก็ผู้ใหญ่อีกจำนวนมาก แม้กระทั่งในสวนจิตเองผมว่ายังเชื่อว่าไม่ถึงครึ่งครับที่รู้จักเคยเห็นนกกระเรียน นะครับ
จนถึงตอนนี้ นกกระเรียนพันธุ์ไทย น่าจะเป็นที่รู้จักของคนไทยเรามากขึ้น จำนวนที่เพิ่มมากขึ้นของนกชนิดนี้ ที่ผ่านมาเกิดขึ้นได้จากการร่วมแรงร่วมใจกันของกลุ่มคนจำนวนมาก แต่หลังจากนี้การกลับคืนสู่ธรรมชาติจะเป็นจริงมากน้อยเพียงใด คงไม่สามารถพึ่งพาความหวังแต่เพียงอย่างเดียว
The cranes are doing very well in Cambodia because Cambodia has big wilderness areas, natural habitat. Thailand has been almost completely developed in the lowland areas where cranes live. <clears throat> Everything has been changed. The wetlands are now rice fields. The only potential habitat for these birds are artificial reservoirs. So the natural habitats were completely changed in Thailand, whereas in Cambodia they're still pristine to some extent. In uh, Cambodia, the cranes moved from the dipterocarp forests with scattered wetlands where they breed to uh, artificial reservoir, Antropang Tramo, where they gather in the winter, and to wetlands on the Mekong Delta in Vietnam and Cambodia. So they're migratory, really. And uh, in Thailand, we don't know if they were migratory or if they were like the birds in the Irrawaddy Delta of Myanmar, where the birds are not migratory. They stay on the wetlands throughout the year. And I think uh, if the birds become migratory in Thailand, they will likely migrate from the breeding area to Antropang Tramo in Cambodia. They may find those birds and develop a migration route. We don't know. That's the research.
But I think the best model for Thailand is the Irrawaddy Delta, where you have the birds living in a completely agricultural context with many rice fields and the local people loving the birds, and this harmony between man and nature and the birds in a non-migratory setting. I think to see that Irrawaddy Delta is the most applicable to what we hope we can find in Thailand, to keep the birds in one place throughout the year. So there are two completely different stories to the east and to the west of Thailand. What will happen in Thailand, we don't know. But we need to have the good habitat to begin with. That's why the current studies are so critical to pick the best possible spot uh, as a beginning.
และนี่ก็คือ เรื่องราวการเดินทางของนกกระเรียนพันธุ์ไทย สัญลักษณ์ของความรักยืนยาว และอายุยืนยง ที่จะยังคงอยู่เป็นสัญลักษณ์ต่อไปในธรรมชาติของไทย เท่าที่พวกเราช่วยกัน